กบทแรกเลยนะคะ ที่จะให้เลยก็คือ เอาเป็นสะกดจิตในเรื่องสุขภาพ สะกดจิตในเรื่องของสุขภาพ สะกดจิตในเรื่องสุขภาพเนี่ย ราคาเต็มอยู่ที่แต่ละบทนะครูแพตตี้ชอบเลขตัวนี้มาก มันเป็นเลขที่ราคาที่ครูว่าทุกคนเข้าถึงได้ เพราะว่ามันคุ้มกับการที่เราบางทีเชื่อไหมคะว่า ยาหนึ่งเม็ดที่เรารับประทานอะยังมากกว่า ยาที่ครูให้ที่เป็นปัญญา ปัญญาที่ให้เราเอาไปรักษาตัวเอง ออดิโอหนึ่งบทนี้ สะกดจิตหนึ่งบทนี้ ครูจะให้เราเนี่ยอยู่ในราคาที่มีทั้งหมด มีทั้งหมดประมาณห้า ประมาณห้าชุด มีห้าชุด แต่ละชุดครูจะให้ในราคาที่เพื่อนๆจับต้องได้ง่ายมากเลยก็คือ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ใครถ้าเกิดใครสนใจในวันนี้เลย เพื่อนๆจะได้ในราคาที่จำไว้นะคะ ทุกอันจะจำได้ง่ายมากเลยคือ ห้าร้อยยี่สิบ บาท วันนี้เราจ่ายเงินไป ห้าร้อยยี่สิบ บาท เพื่อสุขภาพตัวเอง เพื่อสุขภาพตัวเอง ถามว่าวันนี้ถ้าร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรง ไม่ว่าเงินกี่ร้อยกี่ล้าน กี่สิบล้าน กี่ร้อยล้าน เราก็หาได้ เพื่อนๆว่าไหม แต่วันนี้ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง ไม่ว่าจะมีเงินสักกี่ร้อยกี่พันล้านกองอยู่ตรงหน้า เราก็ไม่มีปัญญาไปใช้มัน ดีกว่าไหมคะ เนอะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ใครสนใจนี่เลย ใครสนใจพิมพ์สนใจในไลน์นี้ก็ได้นะ พิมพ์สนใจในไลน์นี้ก็ได้ เป็น Audio Book Audio Book